จากดัมบูลาสู่เมืองแคนดี้ นั่งรถชมวิวมาเรื่อยๆ เส้นทางนี้อุดมสมบูรณ์เขียวสดชื่นยิ่งนัก ระหว่างทางเรามาแวะชมสวนสมุนไพร เพราะเส้นทางนี้เต็มไปด้วยสวน สมุนไพรเยอะแยะ
हल्की हल्की मुलाकातें थी,
เรียกว่า <laughs> สองข้างทางนั้นมีแต่สวน สมุนไพรทั้งนั้น
बातें थी, हल्की हल्की मुलाकातें थी, दूर दूर से बातें थी, धीरे धीरे क्या हो गया है मैं क्या कहूँ,
ที่นี่เขา จะปลูก ต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรไว้เยอะแยะทั้ง ต้นยืนต้น ต้นใหญ่และ ต้นขนาดเล็ก ก็มี
क्यों लड़खड़ाई धड़कन,
หน้าที่ของเขาเราก็ไปปุ๊บเขาก็อธิบายชี้แนะนำให้พวกเราได้
क्यों थरथराए तन मन,
ชมได้ฟังเชิญชวนเพื่อให้
क्यों होश मेरा यूं खो गया है मैं क्या कहूँ,
ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าของเขา ส่วนมีต้นอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
क्यों लड़खड़ाई धड़कन, क्यों थरथराए तन मन, क्यों होश मेरा यूं खो गया है मैं क्या कहूँ।
แต่ดูๆแล้วเขาก็จัดบรรยากาศสวนจัดหมวดหมู่จัดกลุ่มต้นไม้ไว้อย่างดีมาก ทำถนนตรอกซอกซอยลัดเลาะเข้าไปอย่างสวยงาม และต้นสมุนไพรต่างๆเขาก็ได้เขียนชื่อติดเอาไว้ตามต้นนั้นๆ เราก็เห็นว่าดี และสวยงาม หน้าที่ก็คือถ่ายภาพเอาไว้ให้มากที่สุด
सब मेरे दिन सब रातें
ต้นสมุนไพรเหล่านี้เขาจะนำไปสกัดเป็นสินค้าเป็น
तुम्हारे ख्यालों में रहते हैं
สินค้าสำเร็จรูปหรืออาจจะเป็นพวกน้ำหอมหรือน้ำยาทากันพิษอะไรทำนองนี้มีเยอะแยะ นะ
कहनी है तुमसे जो बातें, बैठो जरा अब
ตั้งแต่วัน แรกจนวันนี้ที่เรา มา
सुन भी लो तुम,
สังเกตเห็นว่าประเทศศรีลังกานั้นมีธรรมชาติภูมิประเทศ
क्या मेरे ख्वाब हैं,
ช่างอุดมสมบูรณ์เหลือเกินในแง่ของ
क्या है मेरी आरज़ू, तुमसे ये दास्तां
สิ่งแวดล้อมความเขียวขจีของ ต้นไม้
क्यों ना कहूँ रूबरू।
และธารน้ำ
कुछ ना कहो, कुछ ना कहो,
เจ้าหน้าที่เขาก็
कुछ ना।
แนะนำต้นโน้นต้นนี้ให้เราทราบ พาเราชมสวนสักระยะหนึ่ง ต้นไหนพอทานได้อะไรก็แนะนำให้เรารู้จัก หลังจากนั้นเขาก็จะพาเราเข้าไปสู่จุดสัมมนาหรือที่ประชุมที่สร้างเป็นเรือนไม้เล็กๆอยู่หลังสวน สรุปแล้วก็ <laughs> เข้าทางปืนเขาก็พยายามแจกโบรชัวร์แจกรายการสินค้าที่เขาผลิตไว้ในที่นี่ว่ามีอะไรบ้างให้เราอ่าน ABCD เพื่อที่จะตัดสินใจเลือกซื้อว่าต้องการสินค้าตัวไหนก่อนที่เขาจะอธิบายให้เราฟัง ที่ไหนๆไม่ว่าไทยยุโรปอเมริกา หรือแถว ประเทศทางทะเลทรายก็เหมือนกัน การขายสินค้า
मेरे ही जैसे हैं वो बेज़बां,
ย่อมมีอยู่เสมอ เขาเสนอสินค้าแจกสินค้าบางตัวทาไม้ทามือให้เราดมดูว่ากลิ่นนี้สนใจไหม
जो कहती है वो मेरी खामोशियाँ।
ต่างคนก็แตะไว้หลังมือแล้วดมดูสูดกลิ่นดูเพื่อที่จะ
सुन सको तो सुनो वो जो मैंने कहा नहीं, सच तो है कहने को
ตัดสินใจ นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่เขาเอามา โชว์ให้คณะเราชม
अब कुछ रहा नहीं।
พร้อมกับแนะนำพร้อมที่จะขาย หรือไม่ใครสนใจก็เข้าชมในบริเวณร้านที่เขาจัดโชว์ไว้ มีสินค้าทุกชนิดมีราคาติดอยู่ที่นั่นสามารถสั่งซื้อได้ <laughs> แต่ดูแล้วคณะเราดูจะไม่ค่อยได้มีใครซื้อเท่าไหร่นอกจากชม
हल्की हल्की मुलाकातें थीं,
บริเวณด้านหลังสวนสมุนไพร เรามองเห็นทุ่งนาอันเขียวขจีซึ่งชาวนากำลังทำนาอยู่มีการขุดดิน
धीरे धीरे क्या हो गया है मैं क्या कहूँ।
ดำนาอะไรพวกเหล่านี้ ดูสดชื่นแจ่มใสเหลือเกินมีรางน้ำร่องน้ำไหลผ่าน
धड़कन क्यों थरथराए,
ดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากบ้านเรามากนะ
क्यों होश मेरा यूं खो गया है,
मैं क्या कहूँ।
कुछ ना कहो।
จากชมสวนสมุนไพรเสร็จก็เดินทางต่อผ่านมาถึงเมืองมาตาเล เราก็แวะเข้าวัดชมวัดอีกวัดหนึ่งคือวัดอลุวิหาร ที่เมืองมาตาเล
कुछ ना कहो।
วัดอลุวิหารหรือวัดอโรคาวิหารคงจะแปลว่าวัดที่ปลอดโรคภัยไข้เจ็บ วัดนี้ก็เป็นวัดเล็กๆตั้งอยู่บนเนินเขาซึ่งไม่สูงนัก เดินขึ้นบันไดไปสัก 200-300 ขั้นก็ถึงแล้วก็พอได้กำลังนิดๆหน่อยๆ วัดอลุวิหารนี้มีความสำคัญคือ เป็นสถานที่จารึกพระไตรปิฎกลงบนใบลาน กล่าวคือ ประมาณพ.ศ. 956 พระพุทธโฆษาจารย์จากประเทศอินเดีย ได้เดินทางมาสืบพระไตรปิฎก และแปลอรรถกถาจากพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นภาษาสิงหลเดิมแปลมาเป็นภาษาบาลี จึงทำให้ชาวพุทธได้มีคัมภีร์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ให้ได้เรียนรู้หลักธรรมและนำมาใช้อ้างอิงจนถึงทุกวันนี้ สำคัญมาก
तेरे बिन कहीं लगता ही क्या करूं मैं, क्या ना करूं है मुश्किल।
อลุวิหาร เป็นสถานที่ที่พระพุทธโฆษาจารย์จากอินเดีย เดินทางมาสืบ พระไตรปิฎกและแปลอรรถกถาในพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหล ให้เป็นภาษาบาลี และได้ทำให้เราชาวพุทธได้มีคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา คณะของพวกเราก็ได้พากันทำบุญสืบสานศาสนาตามประเพณีของพุทธศาสนิกชน
There ain't no desire, my world's on fire. I can't fly high, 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 higher. There ain't no desire, my world's on fire.
บริเวณด้านข้างๆกับถ้ำวัดก็มีรูปปั้นของพระโฆษาจารย์ ที่อยู่ในศาลาเล็กๆคณะพวกเราก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก อีกเช่นเดิม พระสงฆ์ที่ดูแลวัดที่อยู่ตรงนั้นก็นำสิ่งต่างๆอันเกี่ยวกับ เรื่องภายในวัดนี้ออกมาสาธิตมาอธิบายให้พวกเราได้ดูได้ชมเกี่ยวกับการจานใบลานหรือจารึกลงในใบลาน มีพิพิธภัณฑ์มีตู้ใส่ใบลานไว้ให้ชมอีก ตลอดทั้ง มีเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการจานใบลานให้เราได้ชมได้ดูด้วย อุปกรณ์เครื่องบดสีต่างๆในการเขียนหรือการจานใบลาน นอกจากนั้นก็มีสินค้าเล็กๆน้อยๆให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาได้ซื้อหรือบูชาเอาไว้เป็นที่ระลึก ที่นี่ก็มีรูปภาพเกี่ยวกับพระเกี้ยวแก้วรูปแบบต่างๆเอาไว้ให้พุทธศาสนิกชนที่ผ่านมาทางนี้หรือให้พวกเราได้บูชาไว้ไปกราบไหว้สักการะต่อไป ก่อนที่จะไปถึงพระเขี้ยวแก้วจริงๆที่เมืองแคนดี้